สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเทพยวรางกูล ร่มโพธิ์ทองแห่งพระมหามงคลสยาม ล้นเกล้าชาวอีสาน ด้วยกาลบัดนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า พระสงฆ์นิกรในร่มพระบารมี ขอถวายสดุดีพระเกียรติยศสูงยิ่ง แห่งราชวงศ์จักรี ผ่านการแสดงภาพเกียรติ เฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี สมาคมนักกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ชุด รวมใจเพลงไมทอง สานสัมพันธ์ไทยจีน ถวายทอมือ เหนือเกล้าชาวอีสาน บัดนี้จักได้เวลาอันเป็นมหามงคล จึงได้นำทุกท่านเข้าสู่การแสดง ณ บัดนี้
จากแผ่นดินที่โค้งทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสู่ไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรทรงสุดกายา หลบหลีกมาสุดไกลจากไฟสงคราม แต่ บรรพุทธคุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คงประจำ สร้างตำนานความรักระเบียงไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัยซึ่งล้วนเป็น ลูกบาทที่ มา เถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะข ชาวเมืองมา เมืองฟ้า นั่งสายลายเมืองซ้ายนั่งเป็นแถว ยอ พาขวัญไม้จันเพลิดแล้ว ขวัญ มาแล้ว มาสู่หิ้งกลม เกศเจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา
ราชสีห์ มีราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขกันท้องที่พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับห้า
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก ราชสีห์ มีราศีผ่องใส พวกเราชาวมหา